เดี๋ยวมาดูรถแรงครับ รถเราน้ำมัน เอ้ย ไม่ใช่น้ำมันเนี่ย แบตหมด เดี๋ยวเอาเจ้า เอ้ย นี่เขาเรียกอะไรฮะ ดีแม็กเหรอ 2,000 อะไร 2,500 ดูครับ ว่าจะกระตุกของเราได้ไหม เฮ้ย ล้อใหญ่นะเนี่ย เต็มที่เลย ว้าย <laughs> หมดสิทธิ์ เฮ้ย เฮ้ย เกือบแล้ว วู้ ขี้กระลุยแต่ว่า พังไม่พังก็คราวนี้แหละ ว่าไม่ประสบความสำเร็จออกมา เฮ้ย เออ มันมีเหลี่ยมเว้ย โอ้ เฮ้ย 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 ได้เฉย <laughs> พอ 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 พอแล้ว เหมือนกัน เหมือนกัน พอ หมดสิทธิ์แล้ว ไม่ยอมแพ้เว้ย เฮ้ย หาเหลี่ยมใหม่ดิ เหลี่ยมใหม่ดิ ไม่ อันนั้นเป็นกระบากแล้ว ต้องเอาช่างเอี่ยวมาแล้วนี่ มาลากแบบเนี้ย ช่างเอ็กนี่ไม่ได้หรอก เอาห้ามเลียนแบบครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะมาลากแบบนี้ครับ <laughs> เขาอยากลองความเร็วแรง เฮ้ย พอ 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 เดี๋ยวมันจะพัง พอแล้ว ไม่เอา อู้ รถไม่แรง นู่นแมคโครมีเยอะแยะ <laughs> เออ ไม่ต้อง เดินหน้าก็ได้หรอก โทษดินทราย เดี๋ยวเราจะทำการย้ายแล้วครับ ย้ายกลับบ้าน ส่วนดินเราก็ยังเหลืออีกประมาณเป็นพันเที่ยว ใครสนใจก็นู่นแหละ อยู่หนองไม้งามครับ กริ้งกลางมาได้ครับ โซนหนองไม้งามเรารับเทหมดเลยครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เจ้าอิกลากรถเทรลเลอร์ครับ สรุปแล้วไม่ได้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ